บ้านเฮาฝนตกก็เจ้า วันนี้เกาหลีฝนตกเจ้าวันนี้นะ เออเด้อเด้อช่วงแมลงเจ้า ยากการก็ค่อนข้างลำบากหน่อยเนาะเจ้า ใส่หัวอาหารยังเรียบร้อยหมดแล้วเจ้า นี่เป็นคอกล่างเนาะคอกไม้นะเจ้า คอกนี่จะเป็นคอกที่ใหญ่กว่าหมู่นะเจ้า ใส่หัวอาหารเรียบร้อยกับป้ากันมาปั่นก้อนหญ้าไว้นะเจ้า เตรียมไว้วันพุธนะเจ้า ก็ปั่นจะนี่ทุกวันนะแต่ว่าวันพุธก็คือ เจ้าจะปาต้นไปหาหมอเนาะเจ้าหมอตาเพิ่นนัดอีแน่ ก็จะเตรียมงานไว้ หลายอย่างหน่อยนะเจ้าวันนี้นะวันนี้ก็ปั่นหญ้าประมาณสามก้อนเจ้าอันเคียงนี่นะ วันต่อวันเลยเจ้าก็จะมี หญ้าเนเปียเนาะแล้วก็หญ้า หญ้าไรกัดอีกาเพิ่นว่านะ ที่นี่ก็จะมีอัน ฟางอัดก้อนเหียอย่างละก้อนเจ้า ปั่นเข้าไปไว้นั่นน่ะ ปั่นละไว้เนาะเจ้าเนาะถึงเวลาแมลงมันผูกอะได้ใส่กำเดียวเลยนะเจ้า มาเจ้ามาเจ้าผูกมาเฮาก็บ่ได้ปั่นเลยนะ เตรียมงานไว้เนาะเจ้าเนาะกูเตียแต่เจ้าจะปั่นนอกผู้นอกวันนี้เอารถไถเก็บเข้ามาปั่นไหนเจ้าเพราะว่า หัวเปียหมดน่ะนะ หัวเปียหลับจอบเจ้าถ้าฝนตกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้อะเพราะว่าทางนอกหลังคามันบ่มีเนาะ หิมะกับมันฝนตกนี่ก็จะค่อนข้างลำบากหน่อยเจ้าฟาร์มนี่นะ ใส่ละไว้จะนี่ก็เดี๋ยวก็จะมาปั่นเนาะเอารถไถเข้ามาไว้ตัวเจ้าเพราะว่า หัวอาหารที่เราใส่ในโป้งละไว้มันจะเปี้ยนะเจ้า ใส่หญ้าไว้ในเคียงเรียบร้อยเจ้าก็เก็บผ้าตะไคร้ โอ้เจ้าพอดู ชุ่มฉ่ำเลยเจ้าตกมาก็จะ จุ่มจะนี่อ่ะเจ้า พอดูโอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาแอวมาแวะมาชมนะเจ้าเป็นกำลังใจให้สุพรรณขอบคุณจัดหนักจัดหลายเด้อ อากาศดีเจ้าวันนี้นะแต่เสียท่าฝนตกนะนะเจ้าขอบคุณจ้า